โอเค สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้ว โอเค มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้ว่างเนาะ ก็ไม่มีอะไรทำนะ ก็อัปโหลดคลิปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะมาดู คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูของที่อัปเดตมาใหม่ดีกว่า โอเค อันนี้น่าจะอัป อัปเดตมาใหม่ แต่เราก็ซื้อแล้วได้รองเท้า คือแบบ คือแบบว่า ทำไมอะอยากได้อันนี้ค่ะ นี่ น่ารักไหมเอ้ย วันนี้เราแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะคะ โอ้โห หน้า คือแบบเหมือนซาลาเปาอะ เฮ้ย นี่น่ารัก โอเค นี่ค่ะ อันนี้ก็คงจะเก่าอะพวกเนี้ย แบบนี้คงจะเก่า แต่นี้สิ้นสุดเร็วๆนี้นะ วันนี้จะมาสุ่มกาชาด้วยเงิน สามพัน เพชรนะคะ เอาเอากาชาที่แบบ อ่ะถูกๆไปก่อน โอเค ถูกไปก่อน ส่วนตัวเราชอบนี้ค่ะ แต่ว่าคือเกือบเกือบจะได้หมดแล้วอะ นี่ คือมันน่ารักอะ อยากได้นี้แต่มันไม่เคยได้เลย แล้วก็ส่วนตัวเราก็ชอบอันนี้ด้วยค่ะ มันน่ารัก เอ้ย แป๊บนึงนะ นี่ ผม น่ารักมาก ที่จริงมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนไปมาก คือ สามพัน เพชรเอาไปทำอะไรดี ซื้อของถูกๆ เช่นพวกอะไรน่ารักน่ารักของพวกนี้ก่อนนะคะ โอเค เอาละนะ หนึ่ง สอง ขอให้ได้ของดีๆแต่แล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 มาก แป๊บนึง แป๊บนึงคือผนัง เออแต่มันก็น่าสนใจดีนะ เพชรเหลือเท่าไหร่ รอสองวันห้าร้อยห้าสิบห้าเลขดีเลขดี ไม่ใช่ละ คนละเรื่อง นี่คือแบบห้องห้องเรารกมาก เราจะเปลี่ยนจากสีมืดๆกลายเป็นสีสว่างสว่างนี่ โอ้ยแป๊บนึงก็ผิด โอ้ย บันทึกใหม่เลย โอเค นี่สวยมากเลย รู้สึกโล่งขึ้นหรือเปล่า นี่จ้ะ แมวน้อย ชื่อว่าอะไรนะ ตั้งชื่อว่าอะไรไม่รู้ ลืมแป๊บนึง พูดไงอะ เอาเล่นไม่เป็นอีกเอา อืม โอ้ยมันกดยังไง เดี๋ยวช่างมันเถอะ นี่ มาดูกาชาใหม่ <laughs> โอเค ก็ เฮ้ย แต่ว่าไม่อยากได้ พูดจริงอันเนี้ยแบบรู้สึก เอ่มแต่แบบแต่อยากได้อันนี้นะเท่ดี โอเค ไปกันต่อ เออช่วงนี้นะจ๊ะกำลังเล่นอะไรนะร้อยดวงใจเจ้าชายนิทราโคตรสนุกเลย เกี่ยวอะไรกับเกมนี้ นี่น่ารัก อืมเซ็กซี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูร้านค้ากัน ร้านค้า เอ้ย กดผิดกดผิดกดผิดโทษที อืม มาดูของขวัญกันนะคะ โอเค ของขวัญนะคะ ก็ พวกนี้จะมาใหม่นะคะ วันวันวาเลนไทน์หรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ วันวาเลนไทน์นี้ค่ะ วันวาเลนไทน์พวกนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ไม่เคยมีใครส่งมาให้ มาโน มีคนส่งมาให้นิดเดียวนะจ๊ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องส่งมา นี่มาดูแฟชั่นใหม่ เออลืมไปนี่เป็นของผู้ชายนี่วะ ว้าว รู้ไหมทำไมเอาตัวผู้ชาย เพราะมันน่ารัก <laughs> ดูตาดิแบบแบบนี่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 ค่ะ ใช้ แต่ก็คิดว่าจะเอาอันนี้ อืม อ่ะ อะไรนะ อืม เดี๋ยวเราจะมา บอกโอ๊ย คืออยากได้มากแป๊บนึงนะ ตอนนี้เรากำลังแอดเพื่อนไปคนหนึ่งจ้ะ ชื่อว่ายุกิฮิคารุนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดู ใครอยากแอดก็แอดไปได้เลยนะคะ เขากำลังเล่นใหม่เนาะ ชื่ออะไรนะ ยูกิฮิคารุปะ ยูกิ ที่จริงก็นึกว่าเป็น เค ไอ นะ ก็แบบเออหาชื่อไม่เจอ ฮิ เอ้ย ฮิคารุ โอเคค่ะ แป๊บนึงนะ เมื่อกี้มันหาย ยูกิ ฮิคารุนะจ๊ะ โอ้ยเขียนผิดเขียนผิด คือแบบนางก็โปรโมทมากเลย พูดตลอดเลย ชื่อเรา แล้วก็ หลายคนอาจจะถามว่า เอ้ย ทำไม เออ เจอละ นี่ไง ยูกิฮิคารุนะจ๊ะ นางน่ารักนะ คือหลายคนคงจะสงสัยว่า เอ้ย ทำไมเปลี่ยนชื่อบ่อยจังเลย เดี๋ยวก็เปลี่ยนจากเอดิกะจังก็กลายเป็นอะไรนะฮารุมิซุซาเนะ จากมิซุซาเนะก็กลายเป็นอะไร เค เอช เอช อะไรนะ บดจัง ใช่ไหม ก็คือความหมายของ เค เอช เอช นะคะ ก็คือ คืออะไรนะ แป๊บนึง ก็คือว่า เค เอช เอช เค เอช เอช นะคะ ก็ย่อมาจากคำว่า คิโนชิตะ ฮารุกะ กับอะไรนะ ฮินาตะ นะคะ ก็ซึ่ง ชื่อเป็นชื่อคนเนาะ ก็คือเป็นชื่อของตัวละครนะคะ ที่เราสร้างเองนะจ๊ะ คือตอนนี้กำลังสร้าง อื ชื่อ เอ้ย คนที่ชื่อฮารุกะอยู่นะจ๊ะ ฮารุกะก็คือเป็นคนที่เป็นเด็กผู้ชายนะ ที่อยู่บนอ่าปก channel เรานะคะ เป็นรูปนั้นแหละ ก็คือชื่อฮารุกะนะคะ ส่วนฮิคารุ เอ้ย ฮินาตะ เออ ขอโทษนะคะ อ่า ฮินาตะก็คือ เป็นหนึ่งค่ะบ้านฮินาตะนะคะ ก็คือคนเป็นเป็นน้องชายของ ชื่ออะไรนะ <laughs> เป็นหนึ่งเบอร์ของฮารุกะนะคะ ก็นั่นแหละ ก็ตอนนี้ก็กำลังวาดอยู่เนาะโอเค get แล้วก็ส่วนฮารุมิซุซาเนะนะคะ ฮารุนะคะก็มาจากคำว่าฤดูใบไม้ผลินะคะ ซึ่งมันหมายถึงอะไรก็ไม่รู้เนาะ โอเค เข้าใจไหม <laughs> คือแบบตั้งชื่อว่าฮารุก็คือ เออ ฮารุ เห็นชื่อมันน่ารักดีนะจ๊ะ ก็แบบหลายคนอาจจะแบบ <laughs> อะไรของมึงวะเนี่ย โอ้ยกูพีแบบโอเค มาไปเที่ยวสแกล <laughs> คือแบบอังกฤษตกนะ อืม ก็เราก็ได้ อ่า อืม รีวิวนะคะ อีเวนต์กันไปหมดนะคะ แต่อันนี้ก็คือใหม่ล่าสุดเลย เพิ่งเจอเมื่อกี้ อ่า ราชินีกาดำนะคะ ได้รางวัลชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปหมุน lucky spin กันนะ หมุนแป๊บปือเย้ได้สเตเทมถุยมโน กดอีกโอ้แป๊บนึง คือตอนนี้นะจ๊ะ เดือนสอง เอ้ย เดือนสามเดือน เดือนสองหาอะไร เดือนสามนะ ก็เขาก็แจกแคทกันอีกแล้วนะจ๊ะ เย้ ผู้คนเดียว เราจะไปสุ่มเที่ยวบ้านเพื่อนกันนะคะ โอ้ยหนาว โอ้โห ดีจ้า ใครเนี่ย นี่เราจะ วันนี้เรายังไม่ได้ให้หัวใจใครเลย น่ารักเดียวเฮ้ย น่ารักมากเลย เฮ้ย นี่เราต้องไปดูอะไรนะ บ้านของยูกิฮิคารุนะคะ คือเขาอะอะไรนะ คือเราจะใช้แต่เราอะจะใช้แทนตัวเองว่า อะไรนะ อะไรนะ <laughs> โอ้ทำไมช่วงนี้แบบ เออชื่อเอาเรา โอ้ยโอ้ยปากพันไปหมดละ เราจะใช้แทนตัวเองว่าฮารุกะนะจ๊ะ หรือว่าจะเรียกอาฮิราตะอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ ก็แต่ว่าอ่า ที เอช Game Channel นะคะ ก็เขาก็ใช้แทนคำชื่อเรียกของตัวเองนะจ๊ะ ว่ายูกินะคะ เป็นยูกินะคะ หมายถึงหิมะสีขาวนะคะ แล้วก็เรียกได้อีกอย่างว่าความกล้าหาญนะจ๊ะ จะพูดอะไรนักหนาเนี่ย แป๊บหนึ่งเสียเวลา ไปบ้านเลย ปิช เยี่ยมชม โอเค มาถึงแล้ว คือน่ารักมากจ้ะ คือแบบรู้สึกอิจฉานะ ได้ขนาดเนี้ยรู้สึกอิจฉา โอ้ย อยากได้มิกุจัง แต่ส่วนมาก เอออะคือส่วนตัวแล้วไม่ชอบมิกุนะ <laughs> พูดจริงชอบดินกับเลนจังมากกว่า เฮ้ย อันเนี้ยคือรู้สึกอิจฉา ดูดีได้ของน่ารักมากเลย ทำไม Magic Box ของเราไม่ได้แบบนี้บ้าง น่ารักอยากได้ชุดจุงเบย ไปถึงซูมแบบ <laughs> แกล้งนางซะหน่อย แล้วเราจะส่งของขวัญไปให้นางกันเลย เอาวันนี้ไหม คือแบบ เออ เมื่อกี้เงินเหลือ สองพันสองร้อยห้าสิบห้า ใช่ป่ะ เราก็ต้องใช้อย่างประหยัดนะจ๊ะ นี้น่ารักดี ก็ยูกิจังนะคะ ไม่รู้ว่าชอบอะไรนะคะ แล้วก็ส่ง ส่งอันนี้ไป เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คือส่งไปแล้วต้อง <laughs> ต้องใส่ด้วยนะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย ไม่มีหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ ส่งอันนี้ไป ส่ง เก๊ก เดี๋ยวก่อน ส่งให้แล้ว เว้ย เขียนผิด เขียนผิด ส่งให้แล้ว ใส่ด้วยนะ ไม่ใส่ ไม่ใส่อะไรดี ถ้าไม่ใส่ จะกด อันซับนะจ๊ะ ของแพง <laughs> คือน่าจะคิดยังไงวะ ไปแล้ว ส่งให้ยูกิฮิคารุเรียบร้อย กระเป๋าฉีกแล้วคราวนี้ คือแบบ <laughs> กวนตีน โอ้ยกระเป๋าฉีก ขนลุกเลยเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่จะได้เป็นเพื่อนสักที ไป ไปกันต่อ อืม อะไรดี ฟู้ดมอนเตอร์เหรอ ไม่เอาอะ ไม่อยากเล่น เชอรี่ทิป อืม ไม่เอาอะ กาชาเหรอ เออ ใช้เงินให้หมดหมดไป <laughs> คือพูดง่ายมาก ใช้เงินให้หมดหมดไป มีอันไหนที่มันถูกๆบ้างจ้า อันนี้ปะ แบบเซซึบุน เออ ก็เมื่อเดือนก่อน เอ๊ะ เดือนก่อน น่า น่าจะเดือนก่อนนะ ไปเที่ยวงานนี้คือแบบ เออ คือแบบโดนอะไร โดนหัว โดนตา เจ็บไปหมด คือเพื่อนเราแบบโดนแบบเขาขว้างส้มมาใช่ปะ ส้ม ส้มเป็นลูกเนี่ย โดนกระแทกเข้าตา คือแบบ แบบว่า นั่นแหละ คือเจ็บแทน แล้วก็อะไรนะ คือแบบ เราอะ เขาขว้างมาแล้วใช่ปะ เออ ขว้างของมา ขว้างเงินอะ ขว้างเงินมาให้แล้ว เกือบจะได้ เกือบจะได้ ก็แล้วมือเราก็ไปกระแทกใส่ หลังจากนั้นมันก็กระเด็นไปจ้ะ กระเด็นไปหาคุณป้าคนหนึ่ง เราก็บอกว่า เออ เราก็บอกว่า เออ อ่า ลัคกี้มากเลยนะคะ ป้าเขาก็หัวเราะ นี่เอานี้ดีกว่า ขอให้ได้เถอะ ไหว้ละ ไหว้ละ เอ้ย ไม่ดิ เอาวันนี้ดีกว่า เลนคุง แย่ละ <laughs> เงินไม่พอ เอาละ เอาวันนี้ดีกว่า น่ารักดี นะ ขอให้ได้อะไรดีๆเถอะ เงิบ ก็ดีเหมือนกันจ้ะ โอเค ไป ไปดูแต่ชาพกันต่อ เอ้ย ใส่เลย ใส่เลย เออ น่ารักดี มาเดินกัน แบบ อืม เรียกได้ไหม เอา เรียกไม่ได้แล้ว ของเต็มบ้านเต็มเมืองเลย แป๊บนึง จับแบบ <laughs> รู้สึกแบบ รู้สึกรกหูรกตา เอาวันนี้ เออ เอ้า เออ ช่างมันเถอะ ไว้ ไว้แถวๆนี้แหละ นี่ โอเค บันทึก โอเค โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ก็ถ้าเนยเห็นคลิปกับผมแล้ว ก็ไปเปิดของขวัญดูด้วยนะ แล้วก็ <laughs> คิดยังไง คือแบบเราไม่ได้แกล้ง จริงๆ นะ ก็ขอตัวลาไปแค่นี้นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย